คุณหมอคะทำเลสิกเจ็ดวันแล้วหนูทำอะไรได้บ้าง คำถามนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยมากนะคะ วันนี้แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.tulaya Community ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าหลังเจ็ดวันทำอะไรได้บ้างหลังการรักษาสายตานะคะหลังการรักษาสายตา คนอยากล้างหน้ามากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าอืมล้างหน้าได้แล้วนะโดนน้ำได้แล้วสามารถสระผมเองได้แล้วคนไข้เย้เลยค่ะดีใจมากๆเลยนะคะนอกจากโดนน้ำได้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอันนึงก็คือว่าเราสามารถที่จะแต่งตา รอบตาทามาสคาร่าได้แล้วนะคะ การรับประทานอาหารสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีควันเยอะเข้าตาได้สามารถทำกับข้าวที่ควันเข้าตาได้ด้วยนะคะ ในการเล่นกีฬาเมื่อเหงื่อเข้าตาได้ก็สามารถเล่นกีฬาได้เกือบทุกอย่าง จะมียกเว้นก็เป็นกีฬาทางน้ำที่ควรจะรอจนถึงหนึ่งเดือน สำหรับที่ครอบตาเราจะใช้อยู่เพียงแค่เจ็ดวันหลังเจ็ดวันไม่ต้องใช้ที่ครอบตาอีกต่อไป ทีนี้เวลาเจ็ดวันเนี่ยมันจะสั้นลงในกรณีที่ผ่าตัดแบบแผลเล็กคือ Relax Smile เพราะว่าแผลเล็กสามมิลลิเมตรเนี่ยจะทำให้การฟื้นตัวไวเพราะฉะนั้นการโดนน้ำหรือว่าการโดนเหงื่อเข้าตาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลังการทำ Relax Smile สามถึงสี่ วันการปรับประยุกต์อันนี้ก็สามารถเลือกว่าเออเราทำอะไรถ้าเราทำ Relax Smile การฟื้นตัวเร็วการโดนน้ำก็จะไวขึ้นแต่ถ้าเป็นแผลใหญ่ก็อยู่ที่ยังอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ จะเห็นว่าหลังเจ็ดวันเนี่ยถ้าพบหมอแล้วพบว่าไม่มีการอักเสบติดเชื้อแล้วการอนุญาตให้โดนน้ำจึงทำได้นะคะขอให้ดูแลรักษาตัวเองให้ดีใน อี พี หน้าอยากจะมาเล่าถึงยาหยอดตาอันนึงซึ่งเราอาจจะเห็นแปลกตาเพราะว่าขวดค่อนข้างใหญ่นะคะเรียกว่า Comod System นะคะก็จะมาทำความรู้จักกับเขาว่าเขามีข้อเด่นอย่างไรบ้างเผื่อท่านๆจะได้ทดลองใช้นะคะมาพบกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาโรคตากับ Dr.tulaya Community Channel ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ